ใช่ครับ ไม่ต้องเบ่งครับ แตกปุ๊บก็ค่อยออก ค่อยพักแค่นั้นแหละ
สู้ๆพี่
โอ้โหเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
ผมก็ตื่นเต้นแทนว่ะพี่
อย่า อย่าลังเล
ไม่ได้เอามาเบเนียมมา
อย่า อย่า อย่าลังเล
ไม่
เฮ้ยผมเห็นหลายคนแล้วที่แบบไม่ได้เอาไวเบเนียมมาแล้วแบบกลับไปเอาแล้วกลับมาติดติดอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรออ๋อ
เออ
โคตรเสริมสร้างกำลังใจสุด
ของแท้ <chuckles> ขอของแท้ ของแท้
อืม
เฮ้ยติด
อ้า
เฮ้
เออ
ยพี่บา
เออ
เยด หัวใจระเบิดเลยสิเมื่อกี้
เฮ้ย
ของจริงอะดิ
อุ้ยของจริงว่ะ
มิ้นขายพี่หกร้อยออน
<chuckles>